รับของขวัญ เที่ยงกว่าละส่งพิซซ่ากัน ตัดให้หน่อย ถาดหนึ่ง มันบั๊กว่ะแป๊บนึงนะ โอเค มีอีกไหม ส่ง โอเค ไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าชนอย่าชน ไว้ก่อน พิซซ่าส่งครับ บ้านเลขที่ A3 พิซซ่ามาส่ง ขอบคุณ ไปกันต่อเลย โอ้ดูบ้านกำนันเนี่ยครับ สวยจริง มาอีกถาดแล้ว ขอรับ2ถาด ส่ง ที่เดิมนะ A3 กับ B1 ไปส่ง <coughs> ส่ง A3 แล้วก็เลขที่ A1 เอ้ย B1 สองหลังเนี้ย จัดแต่ง มีอีกครับคุณ อีกถาดหนึ่ง เยียฟูด <laughs> พออ่านออกอยู่นะ ต่อไปครับ เลขที่ หลังแรกเลย นี่ หลังที่จัดไฟ พิซซ่าส่งครับ โอเค ส่งพิซซ่าวันหวยออก วันนี้ทำไม ออเดอร์มันน้อยจัง ออกมาอีกแล้วอ้าว เดี๋ยวมันบั๊กอะไรเนี่ย ทำพิซซ่าหน่อยครับ ได้เงินเดือน130โอเครับเลยครับ 5,000 แล้ว มันไหม้แล้วเนี่ยทิ้ง พิซซ่าหมดครับ ทำก่อน สุกแล้วก็รีบเอาออกนะ ส่งเลยครับ หน้าไส้กรอกอิตาเลียน ชีสล้วนๆ ส่งเลย ต่อมาหน้าไก่ คิวต่อมาคือหน้าไก่ อบเลยครับ อันนี้มันไหม้ คุณอบยังไงให้มันไหม้ ทำไม่เป็นเลย อ่ะ ส่งนี่อีก นี่ครับมาละ หลายหลังนะ C3 B3 B4 A3 C3 V3 มันมีหลายถาดนะเขาสั่งหลายถาด สองถาด หลังนี้ถาดเดียว หลังนี้ สองถาด ออเดอร์ ไปกันเลยครับ กลางวันแล้วไปส่งหลังนี้ก่อน ไปครับ ส่ง C3 ก่อน อันนี้ C2 มีรูปปั้นหิมะด้วย พิซซ่าส่งครับ สองถาด ขอบคุณ ไปต่อกันที่ V ที่3นะครับ ไปกันเลยครับ หมูกลางนะ พิซซ่าส่งครับ อ้าว เดี๋ยว มันบั๊กอะไรอ่ะ อ๋อ ได้ละ ฟรีบั๊กนะ ต่อไปก็ E เอ้ย เดี๋ยว V4 หลบรถก่อน ที่ใหญ่มา พิซซ่ามาส่ง รอก่อน ไปส่งที่เดิมนะ มาอีกครับ ขอบคุณ มีใครสั่งพิซซ่าอีกไหม เช็คออเดอร์นิดนึงนะ เช็คออเดอร์ก่อน ตอนนี้ สั่งเป๊ปซี่ หลังที่ B1 กับ A1 นะ A แรกกับ B แรก ไปส่ง B แรกก่อนฮะ สีส้มนี่ สงสัยจะด่วน เป๊ปซี่มาส่ง ไปที่ A แรกนะ คุณผู้ใหญ่บ้าน เป๊ปซี่มาส่งครับ อ๋อไม่ใช่นี่ลูกผู้ใหญ่บ้าน ผู้ใหญ่บ้านหายไปไหน หายไปไหน พิซซ่าหมดครับตอนนี้ต้องทำใหม่ ถ้าใครสั่ง รอนิดนึงนะ พิซซ่าเหลือแค่2ถาด ถ้าใครอยากกินก็สั่งเอาครับกำลังทำอยู่ ดูที่ออเดอร์หน้าครัวได้เลย นี่ ไปส่งกันก่อนครับ2ถาด วีแรกก็สั่งอีกแล้วนะ สงสัยน่าจะเลี้ยงวันหวยออกแน่เลย ไปเลยครับ มีครับคุณ พิเศษ อีกทีนี่ครับ พิซซ่าอีกทีครับ สั่งบ่อยนะคุณนี่ เป๊ปซี่ครับ ลูกผู้ใหญ่บ้าน เริ่มหิวแล้วว่ะ โอ้หลายถาดเลยนะ 1 2 3 เอ้ย 4ละไป B6 สั่งพิซซ่าครับ ไปเอ้ยเดี๋ยวรอ ช่วงนี้เขา ออกส่งของกันนะ ของขาด พิซซ่ามาส่ง ขอบคุณ B3 อีกที ไม่ใช่อีกทีเอ้ย อีกครั้ง เออ B4 พิซซ่าอีกครั้งแล้ว ไม่ใช่อีกทีนะ มีอีกครับ A2 เขาสั่งพิซซ่ากับโคล่านะ แต่ว่า B แรกเขาสั่งพิซซ่าหลายรอบ โอ้พวกคุณนี่มันรวยจังนะ พิซซ่าอีกครับ รวยจังนะคุณนี่ ขอเดินไปนะ พิซซ่ามาส่งครับ คุณผู้ใหญ่บ้าน โคล่า แป๊บนึงนะเดี๋ยวมา มาแล้วครับ ขอเดินกลับ ไปกันต่อเลย B5 มีของขวัญด้วย ด่วนๆครับ B5 มีของขวัญด้วยนะ B5 จอด มีของขวัญด้วยครับคุณ มีครับอีกฐานหนึ่ง ลูกค้าดำ ไอตัวดำ ได้อะไร เปิดสิ โอ้ ขอเกี่ยวไว้กันนะ ไปส่งอีกครับ C3 พิซซ่ามาส่ง เปิดประตู C2 พิซซ่ามาส่งครับ อีกฐานนึงครับ รับไปเลย วันนี้แจกฟรีวันหวยออก ฮ่าฮ่าฮ่า เขาสั่งอีกแล้วนะ บ้านนี้ สั่งอีกแล้วนะครับ ไป ส่ง V แรกกับ V2 ก่อน นี่รถผมเองนะ เราจอดตรงนี้แล้วก็เดินไปตรงนั้นนะ พิซซ่าส่งครับ เอาไปเลยครับ แจกฟรี วันหวยออก เลขที่ B2 พิซซ่ามาส่ง เอาไปเลยครับ โอ้ย เสื้อพิซซ่า A2 ไว้แจก A2 เขาซื้อครับ บ้าน ผู้ใหญ่บ้าน กำนัน พิซซ่าส่งครับ คุณผู้ใหญ่บ้าน ส่งรอบเนี้ย ไม่ต้องจ่ายซะแล้วแหละ แจกแม่งเหอะ กลับบ้าน ขอเดินกลับนะ เดินยืดเส้นยืดสายหน่อย ขอรุ่นเมื่อยตีน กระโดดด้วย โอ้ ต้นไม้ขาดเลย ชนมั่ว ตรงนั้นมีท่าเรือด้วยนะ แต่ไม่รู้ว่าไปไหน ยังไม่เคยนะ หรือว่าเคยแล้วเนี่ยจำไม่ได้ครับ เมื่อวานไปเกาะอะไร โอ้ย พอก่อน หิวแล้วครับ สำหรับคลิปนี้ก็พอก่อนนะ ตอนนี้ไม่ไหวแล้วหิว ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ผมเลยครับ พักก่อนนะ